เรือหางยาวนำเที่ยวจำนวนกว่า สองร้อย ลำที่ให้บริการนักท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดนพรัตน์ธารา หาดอ่าวนาง ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ ถูกนำเรือมาจอดหลบคลื่นลมแรงภายในอ่าวคลองสนค่ะ หลังจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี หยุดให้บริการนักท่องเที่ยวชั่วคราว เนื่องจากทะเลมีคลื่นลมแรง ด้านสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ออกประกาศแจ้งเตือนเรือทุกประเภทให้เฝ้าระวังอันตรายจากทะเลที่มีคลื่นลมแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และให้เรือขนาดเล็กงดออกจากฝั่งอย่างเด็ดขาด ขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ เช่นเดียวกับที่จังหวัดตรังเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลาดเชิงเขาบริเวณอำเภอนายงและอำเภอย่านตาขาวให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและน้ำหนุนตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนจากฝนที่ตกหนัก ส่วนชาวประมงพื้นบ้านขอให้งดนำเรือออกจากสัตว์น้ำในทะเลระยะนี้ค่ะเนื่องจากทะเลมีคลื่นสูงและขอให้ชาวประมงติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วย